พระราม9เส้นใหม่นะครับ ที่เพิ่นเปิดใหม่นะครับ ทำสำเร็จแล้วนะครับ แต่เพิ่นยังบ่เปิดใช้ยังบ่เปิดให้รถวิ่งนะครับ แต่ว่าเพิ่นจัดงานนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ รักล้นสะพานงานอีเวนต์นะครับ ก็มากินข้าวได้นะครับ พี่น้องสามารถมานะครับ ถ้าผู้ใดมางานนะครับ ก็มีรถรับส่งแบบนี้แหละครับ พี่น้องนี่ รถเพิ่นมาส่งถึงที่นะครับ เพราะว่าถ้าเฮา ปีนขึ้นมามันสิเหนื่อยนะครับ พี่น้อง ก็เลยมีนะครับสะพานแห่งนี้นะครับ เบิ่งครับพี่น้องรถขึ้นทางสะพานเส้นเก่านะครับโอ้ยนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นมาครับ baokileng ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC baokileng channel นะครับ ตอนนี้บ่าวกิแหล่งอยู่ที่ สะพานพระราม9นะครับ สะพานเส้นใหม่ครับพี่น้องข้างหลังผมนี่ก็คือ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ พี่น้อง แม่น้ำเจ้าพระยาข้างหลังนั่นก็เป็นสะพานแขวนนะครับ สะพานแขวนหรือว่าสะพานภูมิพลนะครับสะพานวงแหวนเอาเว้าผิดครับพี่น้อง พูดผิดขออภัยนะครับ สะพานวงแหวนหรือว่าสะพานภูมิพลนะครับข้างหลังนะครับ อันนี้ก็คือมาอยู่ในงานนะครับ พี่น้องรักล้นสะพานนะครับบ่าวกิแหล่งจะพาพี่น้องอัปเดตงานนะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่14 กุมภาพันธ์นะครับก็ตรงกับวันวาเลนไทน์นะครับ เพิ่นก็ได้เปิดนะครับสะพานแห่งนี้ให้คนขึ้นมาเดินเล่นเดินเที่ยวครั้งแรกนะครับ พี่น้อง เบิ่งครับ สวยงามมากกว้างใหญ่มากนะครับ ข้าง ถนนนะครับ ข้างละ4เลนนะครับ พี่น้องสะพานแห่งนี้นะครับ รถวิ่งได้ข้างละ4เลนนะครับก็รวมกันก็เป็น8เลนใหญ่มากนะครับ ก็จัดงานอีเวนต์ตรงกับวันที่14 กุมภาพันธ์ขึ้นพอดีนะครับ พี่น้อง ก็มีดีเจนะครับ ดีเจมาเล่นดนตรีนะครับ พี่น้องเอ๋ย โชว์กลางสะพานเลยนะครับสุดยอดนะครับ ทางนี้ก็ มีจัดกิจกรรมนะครับ พี่น้อง จัดกิจกรรมจดทะเบียนสมรสนะครับสำหรับผู้ใดที่มาร่วมคู่รักนะครับ จดทะเบียนสมรสได้นะครับ พี่น้องนี่ครับ ถ้าซีแมนนะครับ พี่น้อง อันนี้ก็คือนะครับ จุดถ่ายรูปชมวิวนะครับรักล้นสะพานนะครับ แต่เพิ่นยังบ่เปิดใช้ยังบ่เปิดให้รถวิ่งนะครับ แต่ว่าเพิ่นจัดงานนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ รักล้นสะพานงานอีเวนต์นะครับ ก็มากินข้าวได้นะครับ พี่น้องสามารถมา รับประทานอาหาร ก็มีขายอาหารนะครับ ขายของหลายอย่างหลายแนวคล้ายๆตลาดนัดนะครับ พี่น้อง คล้ายๆขายของนำตลาดนัดนะครับ แต่ว่ามันคือหรูหรา คือไฮโซมากนะครับ เฮาขึ้นมาบนสะพานที่สูงสูงนะครับ เท่ากับตึกประมาณ 10 ชั้นนะครับ ตอนนี้ นี่คืออยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับพี่น้อง คนเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ขายของ ขายของอยู่ของกินนะครับพี่น้อง มาล่า กาแฟ อิหยังก็มี มีหลาย คือคล้ายๆตลาดนัดนั่นแหละครับพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันคือสุดหรูหราไฮโซมากนะครับ ได้ขึ้นมาอยู่ที่ตึกสูงๆนะครับ งานรักล้นสะพานครับพี่น้อง อันนี้ นี่ก็เปิดครั้งแรกนะครับ เปิดวันแรกเลยก็ว่าได้นะครับ ที่ว่าให้คนมาเดินเที่ยว เดินเล่น เดินชิมช็อปอาหารนะครับ คนเยอะเยอะนะครับพี่น้อง 2 ทุ่มนะครับ ตรงที่เพิ่นขายของอะคนเยอะ แต่มาทางนี้ก็เบาบางนะครับ เพราะว่าสะพานมันกว้างใหญ่นะครับพี่น้อง หรือว่าเพิ่นยังบ่ขึ้นมาบ่ หรือจั่งใดนะครับ เบิ่งครับ โอ้ นะครับ สุดยอดครับพี่น้อง พื้นที่งานก็สะอาดงามตานะครับ สะอาดมากนะครับ เพราะว่าเป็นสะพานที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับ เบิ่งครับ ข้างนั้นก็สะพานภูมิพลเส้นเก่านะครับ รถวิ่งนะครับพี่น้อง รถวิ่ง รถนี่ขึ้นมาได้เฉพาะรถขายของหรือว่ารถของ เจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับ แต่ว่ารถประชาชนยังขึ้นมาบ่ได้นะครับ แต่เพิ่นยังบ่อนุญาตให้ขึ้นมานะครับ งานก็คนเต็มเลยนะครับ กิแหล่งก็สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้แหละครับ ถ้าไผอยากมาเที่ยวงานก็มาเที่ยวได้นะครับ เพิ่นจัดถึงวันที่ 14 กุมภา หาวันที่ 18 กุมภานะครับ พี่น้องใกล้เคียงก็มาเที่ยวได้นะครับ สำหรับสะพานพระราม 9 เส้นใหม่นะครับ ก็พากันมาเที่ยวมาเล่นได้นะครับพี่น้อง เลิกงานจั่งซี้เย็นๆนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง งานรักล้นสะพานนะครับ จัดขึ้นโดยคนไทยนะครับพี่น้อง พื้นที่งานก็เป็นของไทยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้คนมาบ่หลายปานใดนะครับพี่น้อง แต่ว่าฝั่งนี้สวยนะครับ มองไปทางนั้นก็จะเห็นวิว ขึ้นมาชมวิวนะครับพี่น้อง วิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เบิ่ง สวยงามมากนะครับ มองไปทางนั้นนะครับ นี่คือกลางแม่น้ำเลยนะครับพี่น้อง ตอนนี้ ถ้าเฮามากลางวันนี่จะสวยกว่านี้นะครับ คนเยอะแยะมากมายเลยครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังเข้ามาเที่ยวงานนะครับ ถ้าผู้ใดมางานนะครับ ก็มีรถรับส่งแบบนี้แหละครับพี่น้อง นี่ รถเพิ่นมาส่งถึงที่นะครับ เพราะว่าถ้าเฮาปีนขึ้นมามันสิเหนื่อยนะครับพี่น้อง ก็เลยมีรถรับส่งถึงที่นะครับ บ่าวกิแหล่งก็สิเดินลงไปทางนั้นให้พี่น้องได้รับชมนำกันนะครับ ภายในงานก็กลางสะพานเลยนะครับ แต่ว่าขายของยังบ่หลายปานใดนะครับ ขายของยังน้อย แต่ว่าคนเต็มนะครับ ที่ว่าไปกินอาหารที่นั่นนะครับ เบิ่งครับเสา ว้าด เสาตอม่อแบบสูงยิ่งใหญ่นะครับ มีพญานาคคล้องอยู่ สวยงามจริงๆครับ คนเริ่มมาแล้วพี่น้อง คนเริ่มมาแล้ว ขณะนี้ 2 ทุ่มแล้วนะครับ คนเริ่มยับย้อยซ้ายสอยกันมาแล้ว ที่มองไปฝั่งนั้นก็คือฝั่งพระราม 3นะครับพี่น้อง สำหรับฝั่งที่ว่าสุขสวัสดิ์นะครับ เพิ่นก็ยังบ่ทันเปิดให้ขึ้นนะครับ แต่ว่าฝั่งพระราม 3นี่เพิ่นเปิดให้ขึ้นแล้วนะครับ สำหรับฝั่งสุขสวัสดิ์ธนาคารกสิกร แม่นทางฝั่งธนาคารกสิกรนะครับ หรือว่าสุขสวัสดิ์นี่เพิ่นบ่ทันเปิดให้คนได้เข้านะครับ ยังปิดไว้อยู่นะครับ บ่าวกิแหล่งไปเมื่อกี้นะครับ แต่ทางฝั่งพระราม 3สามารถขึ้นได้นะครับ งานมีถึง 4 ทุ่ม ได้ยินเพิ่นบอกว่า 4 ทุ่มนะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นบอกนะครับ คนก็เริ่มหลายแน่นะครับพี่น้อง เริ่มหลายแล้วนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันกว้างใหญ่นะครับ มันก็เลยเหมือนดูน้อยนะครับพี่น้อง ถนนเพิ่นกว้างใหญ่มากนะครับ สะพานแห่งนี้นะครับ เบิ่งครับพี่น้อง รถขึ้นทางสะพานเส้นเก่านะครับ โอ้ยนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นมาครับ บ่าวกิแหล่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้อง บ่าวกิแหล่งขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ บ่าวกิแหล่งเพียงแค่มาอัปเดตงานนะครับ รักล้นสะพานนะครับ ของคนไทย แล้วก็มาอัปเดตสะพานแห่งนี้ครั้งแรกครับ พี่น้องได้รับชมนำกันนะครับ ถ้าชื่นชอบในคลิปบ่าวกิแหล่งก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไปนะครับ สำคัญนะครับพี่น้อง สามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ ให้คำแนะนำ ให้คำติชมเข้ามานะครับ บ่าวกิแหล่งอ่านทุกคอมเมนต์ สนับสนุนบ่าวกิแหล่งด้วยการกดแชร์ออกไปครับพี่น้อง ท้ายคลิปนี้บ่มีหยังหลาย พูดผิดพูดถูกประการใดนะครับ ก็ขอโทษขออภัย สำหรับคลิปนี้บ่าวกิแหล่งขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ